กินแล้วเด้
ที่พ่อบ่ได้กินตี
กินแล้ว
เออกินใจมันตี
ครัวเพิ่น โอ้ยคำน้อยเพิ่นรับพาได้นะ
นับผ้าทางลุ่มเด้อ
เออ
ทางบ่ได้แล้ว นี่นี่แล้วแล้วยังคือบนลุ่มบ่ได้แล้วเฮือ ยังทางนี้ก็บ่ได้แล้วเฮือมัน ทางนี้มันตึ๊บ
อืมบ่ห้างลุ่มพี่ก่อนให้มันแลห้างลุ่มก่อน
เอออันนั้น
สบายดีท่านผู้ชมอีกคลิปหนึงนะคำน้อยไปยังติดตามคำน้อยคำน้อยไปยัง ใช่ไปยัง อามิด คำน้อยมันไปยังคำน้อยมีดไปยัง อามิดไปเฮ็ดยัง
ทางอันนี้ก้อนมันแล้ว
เอออีทางเงี้ย
เออทางนี้
โอ้คำน้อยอีทางเงี้ย
ทอกผ้าบ่มีกอบผ่านบ่หลาย
วะ
เออ
โอ้เพิ่นไฟสุดฮอดพีเด้เนาะ คำน้อยบ้านได้กินเบียร์ข้าวสามแม่นบ่
เออ
เออเพิ่นทางตามบ่นี้ติ
อืมวันนี้ลูกทางเช้านี้
เออ
ทางมาฮอด กุกไม้ให้เนี่ย
เออทางลงไปลุ่มตึมเนาะ
ตัวทางนี้ทอดเนี่ยป่ะ
แล้วเนาะ
เออแล้วเราก็พักพักผ่อน
อืม โอ้ยย่างขึ้นมาเดี๋ยวก็เมื่อย
คุณพูดนะนะมันเมื่อยแห่ว่ะ
เนาะ โอ้โห บ่าวผู้สาวนี่เฮ็ดหยังกันอยู่เทิงพี่ โอ้ผู้สาวอยู่พี่เลยนี่ โอ้เพิ่นแท้นอนอยู่พี่เนาะ
แม่นอ้ายอันนี้เพราะยา
หยังวะ มีห้อง
เอาทางตัวนี้นะไอ้สั้น ได้เอาเอานี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้เขาดิเอา ไป เราบ่ต้องกินเบียร์กินแต่เวียก
เออแม่นแล้ว เฮ็ดเวียกก่อน
คันบ่ได้เวียกแน่ บ่ได้ตอนซับเด้
ว่าลูกไปป้าบ่ได้มาเทื่ออันมาจำนี้น่ะแฟนบ่ได้รับเด้
เออแม่นแล้ว
อันรับเขาเก็บเงินได้นี่นะ หลายโอ้นี่นะ
เออ
เขาเก็บได้เงินแล้วก็ดี
อ่ายาเต็มเลยเนาะยาเนาะอย่างไล่เป้าอยู่เนาะ
ตัวนี้ตัวอันเฮาผลิตเดือนอันน่ะเดือนนี้อ่ะที่นี่น่ะยา
อืม
ตัวนี้มันเท่าไหร่วะแปดล้านบ่แปดล้าน
โอ้อย่างตากันเต็มเต็มเลยเนาะ
โดย
โอ้แดดดีเอาเนาะถึงพี่เนาะ
นั่นน่ะ ตัวนี้เฮาตากมันบ่ได้คักพออันนี้
แห้งไว้ เออ
เดี๋ยวนี้เจจ้างเขามาตัดตัวนี้ขึ้นมาเปลี่ยน แล้วเขาตัดออกหมดเลย
เออ
เพื่อแบบว่า จะเฮ็ดบนอันน่ะตากยาแบบว่าจะเอาสังสีปลุกหั่นสูงๆน่ะ
เออเออเออ
เอาสังสีใส่ใส่แล้วจะเอาเหล็กตัวนี้แหละ คือเขาเจาะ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 
มันต้องได้มันต้องได้ทางเราไปนำน่ะ
แม่แหละ
แต่บ่ทางออกมัน
เอาทางออกหมดเลยตัวนี้ทางจำพุ่นเลย
อืม
เราจะเฮ็ดห่านน่ะคือสังสีตากไว้สูงแล้วบัดนี้
อืม
เขาจะออกมากวดเอา
เออ ให้มันถึงตามมาตรฐานเทคนิคโอ้
แบบว่าเขาเฮ็ดนี่มัน แบบว่าตัวนี้เขาเฮ็ดจำเป็นย้อนเฮาบ่ได้อันนั้น
อืม
เราตากนั่นนี่เขา เขาบ่อยากให้ตากปันเด้อนะบ่ได้ถือระบบมัน
แม่นแล้วมัน
ระบบมันแค่แบบว่า
มันต้อง
เฮ็ดห่านสูง
เอออันนี้มันถึงขี้ฝุ่น
แม่น แบบว่าเพียงเพียงนี้เนาะ
แม่น
เราเขาเฮ็ด
เอาซะสังกะสีอะไรหรือสแตะไม้ก็ได้ แบบพื้นมันนะ
สังซี่แค่เอาสังซี่มันฮ้อนไว้
เอออันนั้นแห้งไว้แม่นละ
แห้งไว้สังซี่ ก็จะเฮ็ดสองแถวเลย
เออ
สองแถวไฟ แบบว่าคันฝนตกเขาได้กู้ไว้ แบบว่าตอนออกเลย
อืม มันถ้ามาตักบวงเลียนเนี่ยนี่
นี่แหละ ตากตั้งตากตัวนี้แหละจะตากมองนำกับตาก
เออ
มันแค่นี้แหละ ตากไปพุ่น
อืม
ตัวนี้จางเขาทางหมดเลยตัวนี้ เธอมันซอดซอดซอดรุ่นแหละ มันห้าคนมันโบนั่นนะคนเฮาเนี่ย มันแรง
ลุ่มพอดีเนาะ
อืมคราวนี้แหละมันตากบ่เฮือมันมองนำอีกมันใส่คราวนี้แหละ
อืม
พุ่น ตัวนี้ทางออกบัดตัวนี้จำพุ่นบัดตัวนี้ทางจำ
ให้มันให้ให้มันแดดตลอดเนาะ
แน่นอน ไม่เนี่ย
โอ้ยาอย่างล่าอยู่ยา
ตัด บาดโอนตัวนี้หับลิ้นเมื่อวาน
อ่าอ่า มันยัง มันคำนวณนี่ก่อน ฮะ
เนี่ยนั่นนะ
กินแล้วเด้
ที่พ่อบ่ได้กินตี
กินแล้ว
กินใจ
มันกว่าเพิ่น โอ้ยคำน้อยเพิ่นรับพาได้นะ
นับหาทางลุ่มเด้อ
เออ
ทางบ่ได้ นี่นี่แล้วแล้วยังคือบรรลุบ่ได้แล้วเฮือ ยังทางนี้ก็บ่ได้แล้วเฮือมัน ทางนี้มันตึ๊บ
อืมบ่ห้างลุ่มพี่ก่อนให้มันแลห้างลุ่มก่อน
เอออันนั้นอายหันทางอันนี้อันนี้เขาทางเอาโทรศัพท์นะนี่นะ
อืม
อันนี้จังล็อก
<laughs> เนี่ยเฮือนงามเพิ่นนะ เฮือนกา สร้างรับก่อนนะ
อืม
<laughs> คำน้อยเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดแท้ได้คำน้อยเนี่ย
เขาอยู่อยู่แม่เอโกก็เออแม่เอโกไม่บุงบักไอ้เงอเฮ็ดทนเดียว
เฮ็ดใหญ่กว่านี้นี่
เออซับนี่แหละแม่บุงก็ซ้ำนั้นนะเขาตัดคนเดียวป้าน
แล้วไม่โกนะ
เขาบ่ได้เอาเหือปะหันก่อน
เออ
มีดก็ปะหันเครื่องก็ปะหันนี่
เออ
มันเนื้อสุด
ไม่โกนะเนี่ย
อืมแม่เอโก พอเห็ดเออหลายคืน ที่คืน นี่ลูกมาบะเบิ้งแม่อยู่ลุม <coughs> เฮ็ดพ่อแล้วก็ นอนท่า <laughs> ลูกบ่มีเงิน ลูกบ่มีเงินถ้าบักส่งหัน บักส่งก็มีเงินหลายบ่เอา <coughs> มืออื่นทางนี้แล้วนะมืออื่นก็ไปเช่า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 ที่มอนี่ เช่าเช่ากลับมา
เจ้าบ้านใด
บรรณากองเราไม่ได้เที่ยว เที่ยวสู่บรรณปุ้ย
โอ้
มันปุ้ยเลยดูเจ้าละ ทางบรรลุมันก่อนทางสอดทางคอยทางไปเบิ่งไป
อืม
อันนั้นไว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 กินยามีร้อย
อืม
มีบ่อึดแหละคนนุ่ม
ไปเบิ่งคำน้อยทางนี่บนนึงก็เด้อ
เออ
อืม
ทางขึ้นภาคขึ้นขึ้นทอดนี่แหละ ทางทอด ใบบุง ใบบุงบ่ได้ตัดเลยบ่ ก็ตัดหนึ่ง
อืม
ตัดโอ้ย
โอ้สสุดรอทาง อืม ทางแต่แซ่ไป ทางตัวนี้ไปเนี่ย
เออทางบนลุ่มพุ่นแหละ บนลุ่มแปะตื้นน้องเพื่อน
เออ
ทางไปทาง คอยฟาดไป อ่ะ ลองติดทางขาดคืน มีหกสิบ
อืม อันนี้จ้องไว้เด้อตัวนี้นะตัวอันนี้นะ
เออ
บอนะ
นี่นี่
อืม
อันนี้จุงไรเนาะ
บอจ้องแต่ใบต้นตัวนี้นี่ต้นอื่นจิต
อันนี้เนาะ
เออ
เออ อันนี้จงไว้เนาะ
เออตัวอื่นจิตทิม
นี่นี่
จ้องไว้นั่นนะ
นี่
ไว้หมดนั่นแหละ ไว้หมดก้อนนี่แหละ
เออเป็นก้อนไว้เลยเนาะ
เออตัวนั้น
ก็เป็นก้อนเลย
มันก็ตัดทิมตัวก้อนหน่อยนะ
เออที่น้อยตัดทิ้งมัด
อืม
อันนี้ก็ตัดทิ้ง
ไว้จงไว้ได้
เออ
เออระวังเทกนั่นเด้อ ถือท่อน้ำได้
อืมคอทอดมันนำเลยอ่ะเรา
มันเอาโทรศัพท์
อันนี้ก็บดตัดแหละ ตัดกินน้อย กินเยอะแฮะ
อันนั้นทิมแล้วเนี่ยนะตกก้อนนั่นนะ อืมตัดลงจำๆนี้
อันนี้ก็บดตัดเนาะ ตัดเป็นน้อยเห็นแหละ ตัวนี้เยอะนี่บ่ได้ตัดโอ้
ตัดโอ้เนี่ยอันนี้ตัดออกนั่นนะ
นี่เนาะ
อืม
นี่เป็นไว้
หน่อยเป็นมาอนามัยทางครับจางเอาอัน โอ้แล้วมีมาเสียลูก <laughs> มาส้มมาเสีย มาให้กำลังใจ ให้กำลังใจ โอ้บ่ยังบ่มาทางช่วยลูกได้ซั่นน่ะ
ไปเที่ยวคุณ
ไปเที่ยวพุ่น
ไปเที่ยวเล่น
เออไปไปซั่นนะ มอยไว้ไม่เท่ามี นุ่งเครื่องปั่นเด็กหน่อย <laughs> เอาแต่เครื่องเด็กน้อยมานุ่ง หนาเมื่อยแล้ว คำน้อยลงป่าเนี่ยไปเลาะป่านะคำน้อยเนาะ <laughs> ป่าตึบจนลง ไปบนนั้นแดด นี่บ่ตัดอ้อนี่จ้งไว้เนี่ยไอ้น้ำพวกนี่
เออ
มีจ้งไว้
เอออันนั้นจงไว้
เออ
จงไว้แกงกิน
เออคอนแคน
เป็นแคนอันนั้นจงไว้ เอิ้นอยู่ลุ่มๆก็เด้อ
กินเหล้า
เออกินเหล้า เอ้ยเห็ด
เห็ดยัง
เห็ด
เออ กินบ่ได้ที่เห็ดอันเนี้ย
โอ้โหพออันนี้บ่ได้ทักกินหรอกเอออันนี้กินได้เนี่ยเห็ดน่ะ
นี่
อืมเห็ดเน่า
หักเน่าแล้วเนาะแก่แล้ว
เน่า
แก่ เห็ดข้าว
เห็ดข้าว อันนี้กินแม่นบ่
ฮะ
อันนี้กินบ่แม่นตี
บ่แม่น เจ้าบ่ฮู้ว่าซั่นน่ะ
จ้าก็บอกฮู้เลยอันนี้เบอร์ยังอันนี้นะ
บ่ฮู้ บ่ฮู้คือกัน
นี่ก็บ่ฮู้กัน
นะ คำน้อยเพิ่นทางต่อ ทางกันแล้วเพิ่นได้เพิ่นจึงสิได้โทรศัพท์เด้แล้วคำน้อยเนาะโอ๊ยตุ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  ลม มีเรียบลมนี่โอเนี่ยคุ้มนี่ มันทางขึ้นถึงสติ๊กนี่ นี่ก็เป็นเพิ่นทางมาได้นี่นะคำน้อยทางหมดเนี่ย นี่ก็มันจะทางเหมือนคำน้อยเนาะ ทางเอาค่าจ้าง โอ้บังนัดนี่ มาขนัด เนี่ยขึ้นได้แล้ว มีกล้วยปลาเพิ่นปลูกเต็มเรียบนี่เด้ นี่กระทั่งแปลนหมดเนี่ย นี่นี่คำน้อยทางหมดเลยเนี่ย เป็นทางหอดลุ่มทีเด้ จ้างเอาเงิน อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะลากันไปเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี